นี่ตอกไข่นี่ตอกบีใส่บีแซงสิ
เย
ตอกแซงสิเห็นบ่นี่จงไว้เห็นหยังชูรสสักนิดหนึ่งทอดไข่
้
ว้าว สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกับเชฟจอนกระทะเบี้ยวนะครับเนาะ
อาจารย์เดียว
มื้อนี้สิมาทอดไข่สู่ลูกสู่เมียกินนะ เป็นได พี่น้อง
คนละหน่วย
คอยอัน มักเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เมียกินเด้อลูกข่อยก็มักทอดไข่เป็นบ่ลูก นี่ครับทอดไข่นี่ไข่นี่เขาเลือกหน่วยเฉพาะที่แซ่บที่สุดนะลูกฟังพ่อนะไข่นี่
อืม
สิเอาหน่วยใดแซ่บๆเขาต้องเบิ่งดีๆลักษณะของไข่แต่ละหน่วย หน่วยใดที่ออกมาจาก ตูดของไก่แล้วคันตกถึงพื้นมันสิบ่แซ่บลูกวิตามินแคลเซียมสิบ่ค่อยหลายต้องมือตรงไว้ตรงไว้ตอนมันสิหลุดออกจากดากปั๊บนี่เขาต้องตรงเอาสินี่แคลเซียมหลายเห็นบ่
เออ บักหลาฟังพ่อเว้าแล้วลูกเด้อ
ฟังพอเว้าจำไว้นะจำไว้นี่ควนนี่ควนมันเป็นหยังเด้ควนคือ คล้ายๆว่า วิตามินซี
อืม
วิตามินซีได้ลูกพ่อยอมถิ่มเงินเดือน 7-8 หมื่นถามแม่มึงเบิ่งโลด
แม่นอยู่เกาหลีอ่ะ
ยุคเกาหลีพ่อถิ่มเงินเดือน 7-8 หมื่นนี่เพื่อมาเป็นเฮ็ดหยังมาตีเพื่อ
7-8 หมื่น
มาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เมียกิน
แม่เป็นเชฟ
มีความสุข เป็นลูกน้องคนมันบ่รวยดอกลูก
แม่เป็นเชฟก็เร็ว
เป็นลูกน้องคนมันบ่รวยเท่าซุมื้อนี่พ่อก็จนกว่าเก่าอีก
อ่ะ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 
พ่อบ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใดแต่ว่าพ่อก็มีความสุขในความจนของพ่อ นี่เฮามานั่งผิงไฟเฮามาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เมียกินมาสิตอกไข่แล้วเมียถือไข่ไว้
แม่ อืม
มันคือไข่หำเขาบ่ ตอกปึ๊กนี่ตอกไข่นี่ตอกบีใส่บีแซงสิ
เย
ตอกแซงสิเห็นบ่นี่คือการวิธีเฮ็ดให้ถูกต้องนะ
้ ใช่
แคลเซียมของไข่อ่ะมันอยู่ที่เปลือกนะบอกเลย
ใช่อีก
นี่ตอกอีกป๊อกเห็นบ่นี่ บีบลงไปนะบีบลงไป
คนละหน่วยโอ
เห็นบ่บี้บลงไปไข่นี่มีประโยชน์นะบอกเลยมีประโยชน์ต่ออีกป๊อกลงไป
ใช่ บอก
เห็นบ่นี่โอ้
อุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยพ่อจอดเก่งมากเลยลูกไหนว่า
มันผสมเปลือกนิดนึงนะเอาน้ำปลามาลูก เห็นบ่ น้ำปลานี่ก้อนสิใส่นี่เขาซิมมาก่อน
เป็นไง
อันนี้น้ำปลาแท้ แต่ว่าของเมียข่อยเค็มคือกัน ใส่ลงไปนะใส่ลงไปพอประมาณ อันไหนเฮียกะตุ้ยมากิน มาที่นี่เวลาการค้นไข่เนี่ยผมแนะนำให้ใส่มือนะครับเนาะใส่มือนี่ค้นแบบนี้ค้นลงไป
ใช่ มีแคลเซียม
มีแคลเซียมมันจะได้ปนเปื้อกันไปนะครับ มือเฮานี่สะอาดอยู่แล้วนะครับเนาะนี่เห็นว่าค้นคุกเข้ากันสุรสเฮานี่ลูก
เป็นตาแซ่บแท้
สุรสเฮาขาดบ่ได้เด้
เท่าเป็นตาแซ่บแท้เท่า
โตมันก็สุดยอดอยู่แล้วเถา
ใช่หลักของตัวเท้า
นี่ลูกเห็นบ่วิธีการค้นไข่น่ะตั้งใจเบิ่งลูกบ่ได้เล่นเกมได้ลูก
อืม
นี่เบิ่งลูกนี่เห็นบ่การค้นนี่
ผงนัว อืม
เห็นบ่เห็นแล้วโอ้ยบ่เป็นหยังเทลงเถาใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตัว
โอ้ย ใส่จาก พอดีเนาะค่ะเออ
พอดีโอ้
พอดี
พอดีเนาะเครื่องซองพอดีครับการใส่ชูรสนี่เฮ็ดให้
พอดีกิน <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายเขาบอกกันนะ
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
ป้าไปตะนัวแท้
กระเทินให้กับใส่ให้มันเบิดซะเปียงเถาสิจงไว้เฮ็ดหยังชูรสซะมีหนึ่ง ทอดไข่เนี่ยต้อง
ชูรสไม่น้ำตาล
ทอดให้มันเสร็จ ใส่หลายแซ่บหลายเสียข่อย เห็นบ่เนี่ยมันแข็งดีบ่
เชื่อเชฟเชื่อเชฟ
เสียเชฟนี่นะเชฟเป็นเชฟอยู่เกาหลีมาจากปีแล้ว8 ปี
7-8 ปี
เป็นย้อนว่าอยากออกมาใส่ชีวิตกับลูกครอบครัวเพราะว่าหนึ่งเป็นเชฟน่ะเงินเดือนดีก็จริง แต่ว่ามันวุ่นวาย
มันหลายอย่าง
มันหลายอย่างใส่สิเพื่อนร่วมงานใส่สินั่นสินี่เป็นลูกน้องเขาน่ะ มันบ่รวยง่าย พอต้องออกมาเราเป็นยังไงบัดที่นี่
จนกว่าเก่า
จนกว่าเก่า พี่น้องนี่พอแต่คนได้ทีแล้วมาครับเห็นบ่นี่โอ้ยนัวคักนี่เห็นบ่พี่น้องเบิ้งนี่โอ้เบิ้งสีสันเหนียวเนืบเลยครับ มาที่นี่ โอ้
จวดไอ้
เออ โอ้โอ้ เป็นไดบัดที่นี่โอ้ยหงายหลังเลยไฟ เออโอ้ยเป็นไดเป็นไดบอกแล้ว อันนี้เชฟกระทะไฟนะครับ เชฟกระทะไฟไหม้นะครับผม โอ้โห เป็นไงลูกมาหัน
จะแซ่บบ่ลูกนะแซ่บบ่
มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ได้เพราะบอกเลยว่า มีคนเดียวที่ทอดไข่แล้วเป็นไฟนะครับเออเห็นบ่มือพ่อนี่พ่อหู้อยู่ว่ามันถึงอหยังแต่ว่าพ่อกับพยายามบ่ให้มันเข้าไปข้างในเห็นบ่โอ้ทอดไข่ตะแซ่บให้เว้ย
ผัดไข่ซะ
ผัดไข่เดี๋ยว
ทอดไข่เถอะ
ไปเอาจานมาไปเอาจานมาสิซิมให้พี่น้องเบิ่งอู้
จานใส่ละ
โอ้ว่าหันนั่น สุดยอดปะครับ บอกเลยว่าเทคนิคนี้อย่าไปลอกเลียนแบบเด้อเอออู้ ข่อยเตือนไหมมาหันไหมไงหลังทวนเลยว่ะ โอ้ คักคักคัก อัน กระทะมันแห้งไหมกระทะมันแห้งใส่น้ำจังหน่อยบ่ เอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาเร็วๆไปเอาน้ำมาจังหน่อยเนี่ยน้ำกินน้ำกิน เออตบมือไหมลูกตบมือให้พ่อทำไมเออตบมือตัว ปาดทอดไข่ข่อยไหม เป็นตาแซ่บให้เว้ยพูดล่ะ บักหลาให้กินว่าแบบนี้ทอดไข่ ทอดไข่สูตรภัตตาคารเนี่ยนี่5 ดาวเลยเนี่ยลูก เออพูดล่ะพูดล่ะ เห็นบ่พ่อบอกแล้วพ่อของแท้ เปิดให้แน่เถอะ
แล้ว
มา
มึงเฮ็ดหยัง
บ่เมียนเอามาโลดข่อยจะกินน้ำ
แล้วไป
โอ้ย มันน้ำมันแห้งเถาน้ำมันแห้ง
น้อยนะ
ใส่จักหน่อยใส่จักหน่อย เออ ขั้นตอนแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะบอกไว้ก่อน
สูตรแต่ละคน
สูตรแต่ละสูตรมันบ่คือกันเออ
ของเจ้าแซ่บ
แม่น ข่อยสิซิมเนี่ยบัดที่นี่ นี่เห็นบ่นี่
มันฮ้อนได้
ข่อยซิมอีหลีเด้ข่อยบ่ได้เว้าเล่นข่อยลางคนว่าเฮ็ดทิมเฮ็ดขว้าง
แม่น
ข่อยสิเฮ็ดทิมเฮ็ดขว้างจังไดเงินข่อยข่อยก็ซื้อมาคือกันเออข่อยก็เสียดาย
ระวังดาดปากเด้อ เป็นจังไดไอ้นัวบ่
อืม
กินได้บ่
อ่า อืม แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บครับ
ฝีมือบ่เคยตกเลย
ฝีมือบ่เคยตกเลยพี่น้อง
เก่งจังเลยสาอย่างนี้
ตบมือแม่ โอเคนะครับเด้อผู้ใดอยากเอาไปใส่ก็เอาไปใส่เบื้องสูตรนี่บ่ผิดหวังแน่นอนเซฟกระทะเบี้ยว ขอลาพี่น้องไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ